งานนี้เกาหลีใต้อวยยศพรพรรณสุดๆ สถิติมันฟ้องพรพรรณเปิดใจหลังสร้างสถิติเซตสำเร็จ 1,000 ครั้งในลีกเกาหลีใต้ ล่าสุดสำหรับควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-2024 รอบ 5 ซึ่ง IBK Altos ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราดเอาชนะไฮพาสทีมของโมเมธนชาสุขสดไปแบบขาดลอย 3-0 เซต 25-20 26-24 และ 25-18 เก็บ 3 คะแนนเต็ม เกมนี้พรพรรณเกิดปราดสร้างสถิติเป็นผู้เล่นคนที่ 28 ในประวัติศาสตร์ที่เซตสำเร็จ 1,000 ครั้ง โดยหลังจบเกม เธอเซตสำเร็จ 1,033 ครั้งจากความพยายามทั้งหมด 2,659 ครั้ง คิดเป็น 38.8% นอกจากนี้เธอยังทำแต้มได้ 57 คะแนน จากการลงเล่น 26 นัด ล่าสุดพรพรรณได้ออกมาเผยความรู้สึกหลังสร้างสถิติเซตสำเร็จ 1,000 ครั้งโดยได้ระบุว่าเอาจริงๆนะ ไม่รู้ว่าตัวเองทำได้ถึง 1,000 นะ แค่รู้สึกว่าวันนี้แซวพโยซึงจูไปว่าครั้งที่แล้วขุดได้ 3,000 นี่ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีแฟนๆลูกยางต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ไม่ได้เข้าไปดูสถิติมานานแล้วคิดว่าสถิติการเซตของชมพู่คงไม่ขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆหรอกเพราะบอลแรก IBK ห่วยบรมยกเว้นรอบ 3 ที่ IBK พีคจัดชนะ 5 แพ้ 1 ที่แพ้แบบฉิวเฉียดพอเข้าไปดูตามนั้นเลยในเรื่องของการเซตชมพู่มีค่าการเซตอยู่ที่ 10.2 ซึ่งถือเป็นอันดับ 5 ในลีกเทียบกับเซตเตอร์ทั้งหมดแต่ที่เซอร์ไพรส์เวอร์คือชมพู่ทำคะแนนไปแล้ว 59 แต้มซึ่งถือเป็นเซตเตอร์ที่ทำคะแนนได้สูงสุดในลีกณเวลานี้จ้ะ แถมค่าการบล็อกอยู่ที่ 0.26 ซึ่งก็เป็นเซตเตอร์ที่บล็อกเก่งอันดับหนึ่งณเวลานี้ไม่อวยยศเวลานี้จะไปรออวยกันวันไหนล่ะอวยยศพรพรรณมือเซตทีมชาติไทยแบบมีสติและสถิติเพื่อแอนตี้แฟนเห็นอะไรที่มันจับต้องได้จะได้เลิกจิกกัดให้เกิดดราม่ากันสักที คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าเรามองกลับไปที่ทีม IBK อย่างเดียว 59 คะแนนที่เซตเตอร์อย่างชมพู่ทำได้นี่ไม่ขี้เหร่เลยนะออกจะยอดเยี่ยมด้วยซ้ำถึงแม้จะไม่ได้เสิร์ฟคมโหดแต่เรื่องบล็อกเธอดูมีสถิติที่ดีกว่าหัวเสาและบอลเร็วเพื่อนร่วมทีมหลายคนอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบดู IBK ดึงดูดจริงๆ สัปดาห์นี้มีแววว่าจะเอาลิปเหลืองปลอมลงแทนลิปเหลืองจริงด้วยขอให้ชนะติดต่อกันด้วยเถอะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า VNL ขอให้ฟอร์มปังๆครับ ทั้งทีมสาวไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชอบ IBK ชอบดูชีผลไม้เซตนางมีลูกเล่น มันสนุกเวลาดูนางจ่ายบอล คนที่จะเล่นกับตัวเซตไทย แบบเจเจ ชีผลไม้ คือต้องพร้อมตีอยู่ตลอด ปีหน้าเก่า ต่อสัญญาแน่นอน ถ้าชีผลไม้อยู่ทีมแมงมุมนะ ขึ้นที่หนึ่งแน่นอน เสียดาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูถ้าเวลาชมพู่สัมภาษณ์อยากจะอยู่ IBK ต่อนะ แมงมุมถ้าป้าคิมไม่อยู่ ป้าหมดสัญญาเหมือนกัน จะจมโซนบ๊วยแทน IBK แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตัวตบ IBK อ่อมกว่า เขาจะให้เซตเหนือกว่าก็ยากนะ แถมกว่าจะจูนกันได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร เลข4ป้ามินป้าจูน จองมินฮเยริม ตบกันออกอ่าวยิ่งกว่า2เลขรอบแรกอีก แถมรับเสิร์ฟแหกก็แหกหนัก เปอร์เซ็นต์ร่วงหมดทั้งหัวเสาลิบเหลือง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า IBK เป็นทีมที่ถ้าให้เทียบคืออยู่ตรงกึ่งกลาง ระหว่างดีกับแย่ มันทำให้ได้ลุ้นว่านัดต่อไปจะรอดหรือจะขิด ยิ่งตอนเลข3ที่เห็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดด จากตีเปาะแปะเป็นทุบจนชนะเกือบทุกวัน มันทำให้มีแรงลุ้นเชียร์จริงๆ ถึงหลังจากนั้นจะดูหลุดกันไปเลยก็เถอะ ผู้น่าจะเป็นเซตเตอร์คนเดียวเลยไหมที่ทำคะแนนได้จากเสิร์ฟตบบอล2และบล็อก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชมพู่พรพันธ์ทุ่มเทเกินค่าจ้างจริงๆ ใช้เท้าเซตบอลไปฝั่งตรงข้ามบ้าง แขนรับบอลบ้าง ตบบอลบ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถึงยังไงก็ขอบอกว่าชมพู่สุดยอดอยู่แล้วคนไทย หรือผู้เล่นไทย ไม่เคยผิดหวังจากการเซตอยู่แล้ว ไม่เคยเห็นว่าเพื่อนร่วมทีมตีแล้วตัวไปถูกเน็ต จนคนดูที่สังเกตว่า แต่ละลูกที่เซตจะลงตัวตลอดความห่างจากเน็ตก็พอดี ความลงตัวของเพื่อนร่วมทีมก็พอดี หาคนเซตแบบนี้ยากมากๆนะ ยังชมอยู่ในใจเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พรพันธ์มือเซตระดับโลกแล้วแหละ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เห็นเจ็บจีแทบกระอักกันเลยทีเดียว ดิวสามสาวไทยไม่สำเร็จ แม้ให้ค่าตัวสูง ล่าสุดสื่อของ Vietnam รายงานว่าในปัจจุบันตลาดซื้อขายวอลเลย์บอลลีก Vietnam นักตบจากไทยมักได้รับความสนใจอย่างมากจากสโมสร Vietnam โดยต่างรอท็อปสตาร์ของไทยไปเล่นลีกอาชีพอยู่ ตามข่าวระบุว่ามีบางทีมติดต่อกับชัชชุอรโมกศรีแต่ไม่ใช่เพียงคนเดียว ยังได้ติดต่ออีก2สตาร์ดัง อัชราพรคงยศ กับพิมพิชยากกรำตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แม้จะยื่นข้อเสนอที่ถูกใจ ตามเงื่อนไขนักกีฬารวมทั้งเงินเดือนที่น่าดึงดูดใจ แต่ความพยายามของทีมวอลเลย์บอล Vietnam ก็ยังไม่สำเร็จ สื่อ Vietnam รายงานเพิ่มเติมอีกว่าทั้ง3คน ต่างเป็นสตาร์ของทัพวอลเลย์บอลหญิงไทยที่มีส่วนช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จในศึกวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่นและเป็นความหวังของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยบนเวทีโลกน่าเสียดายโอกาสทั้ง3คนจะได้มาแข่งลีกใน Vietnam แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะพวกเขาล้วนมีสัญญาเล่นในญี่ปุ่นโดยแฟนๆลูกยางของ Vietnam ต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่าวอลเลย์บอลลีก Vietnam จะไปสู้อะไรกับระดับโลกได้ล่ะจ๊ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วอลเลย์บอลหญิงไทยและญี่ปุ่นมีความคล้ายคลึงกัน การที่จะเชิญพวกเขามาเล่นได้คงต้องใช้เงินที่สูงนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็นวอลเลย์บอลหญิงสาวไทย ในต่างประเทศเขาต้องการตัวสูงมากนะเราคงต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ความสามารถของเราอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ของเราก็มีแต่ทานทุยนี่แหละที่จะเป็นความหวังของประเทศได้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ฝันแล้วฝันอีกแต่ยังคงไปไม่ถึงฝันหรอกนะเราก็ส่งออกได้แต่ทานทุยเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แต่ฉันชอบพรพรรณนะพรพรรณเหมือนเป็นพลังของไทยเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลีก Vietnam ควรจ้างชัชชุออนกับทานทุยนะ คอมเมนต์ต่อมาของไทยบอกว่าเงียนรอไปก่อนนะรอพวกน้องเขาอายุ35ก่อนเถอะน้องเขาถึงจะไปคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแค่แม่ออนก็สุดยอดระดับเซียนแล้วจะเวียดเล่นได้สอนได้ถ้าอยากก้าวไปในระดับโลกค่าเหนื่อยน้องๆเขาไม่มีปัญหาแต่มันอยู่ที่ว่าอีฉันสวยเลือกได้ค่ะพูดแทนน้องๆเขานะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เก่งขนาดนี้เนาะลีกไหนก็คงอยากจะได้ตัวคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวลาแข่งลีก Vietnam เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาที่ไหนล่ะถึงน้องตัดสินใจไปเล่นเต็มที่ไม่เกินเดือนหรอกและไม่น่าจะกระทบกับฤดูกาลลีกอาชีพแน่นอนแต่ตามข่าวลือมีสโมสร Vietnam อยากได้ตัว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ระดับน้องๆเขาแถมอายุยังไม่เยอะน่าจะมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้นะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวลานี้เอาเงินเป็นตัวหลักตัดสินใจได้เลยต้องมากกว่าญี่ปุ่นอย่างน้อย1เท่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นักกีฬาช่วงกำลังพีคนอกจากเล่นเพื่อรายได้แล้วก็ยังเล่นลีกที่เราสร้างโปรไฟล์กับเจ้าตัวด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน้องเขาจะไปลีก Vietnam เพื่ออะไรเพราะลีกระดับยุโรปก็แย่งตัวกันแย่แล้วเด็ดสุดกล้าจ่ายหนักๆสู้ต่างชาติเขาไหมล่ะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราว่านะถึงให้เงินเยอะน้องคงไม่ไปหรอกเพราะต้องการพัฒนาฝีมือในลีกที่สูงกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น้องจะไปทำไมล่ะฝีมือระดับนี้ถ้ากล้าทุ่มคงมี10 ล้านขึ้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่าเลยเดี๋ยวน้องเขาแบกหลังหักแย่เลยเดี๋ยวต้องดามเฝือกอีกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพวกเขาต้องการ uplift มาตรฐานนักกีฬาทีมชาติของเขา speed หนีทีมชาติเกาหลีใต้ออกไปโดยใช้นักกีฬาระดับโลกของไทยเหมือนกับที่สมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้กำลังทำอยู่ในเวลานี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คิดดีๆนะถ้ามาเวียดได้เงินเยอะจริงแต่ต้องแบกทีมแล้วถ้าเจ็บอีกล่ะเอาเวลาว่างพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแกร่งดีกว่านักกีฬาต้องมีเวลาพักร่างกายบ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถึงจะให้เยอะแค่ไหนแต่ดูแล้วน่าจะกลายเป็นเดอะแบกของทีมแน่นอน เสี่ยงเป็นเป้าโดนรุมด้วยกลัวน้องบาดเจ็บกลับมาน่าจะไม่คุ้มนะเราว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้องรอให้ชัชชุออนพาทีมฮิเมจิไต่ไปดิวิชั่น1และอย่างน้อยมีอันดับในดิวิชั่น1ก่อนนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เวียดนี่ละเมอเพ้อฝันสุดๆสนุกไปวันๆเนาะ ปิดดีลคงจะยากแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ไปเราต้องเอาตัวเองไปสู่การพัฒนาไปลีกที่จะช่วยพัฒนาเราดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นาทีนี้นางฮอตสุดๆแล้วแต่ควรไหมอีกเรื่องอย่าลดระดับตัวเองเลยลีกตุรกีลีกญี่ปุ่นก็พอแล้วไต่สูงอย่าลงต่ำดูเจเจเป็นตัวอย่างคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยู่ญี่ปุ่นดีกว่าค่ะมาตรฐานสูงกว่าเยอะถ้าไป Vietnam อาจจะได้เงินมากกว่าค่อยไปตอนที่ เริ่มแก่แล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าญี่ปุ่นเหมือนเดิมเถอะไป Vietnam เสียมือเปล่าๆท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ